จับ
อย่าเฝ้าจับเด้อหำเอามือส่วนใส่หัวสิสาขึ้นมันโคกมันสิบ่ได้
โดด โลดโลดโลดเอาโลดโลดเอาโลด
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาโลด
ส่วนใส่ขึ้นมาสิ
เอาโลดโลดเอาเอาเอาเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเอาเฮ็ดได้เอาเฮ้ยเอาเอาเอา
เอา
เอาโลด โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
นี่ขึ้นมาแล้วสาขึ้นพุ่นเลยสาขึ้นพุ่นเลย
ทั้งหวานทุกคนด่วนเอาทั้งหวานทุกคนเอา
เอาแม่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 
เอาทั้งหวานทุกคน เอาโอ้
เร็ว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 
ไปบ้านวิ่ง
ลุกมาแล้ว
ทาง
เอาเด้อ
เขาเสีย
โอ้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 ไม่ได้หำไปหาน้ำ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 
รอดรอดแล้ว ไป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 ก่อน
ถ้านายตีน้อยน่ะก็อย่าบ่คอยอีกเด้อ
เขาสองโมงอะกินข้าวกินยา
ค่อยจม ปวดจมบ้างเด้อ เจ้าพี่น้องพวกนี้
เรียกกระตก
โอ้ พยาบาลลงไปเลยไงหนูหนูมาเป็นยังหนู
โอ้ยตายก็ฮะ
ปุ่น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 เห็นบ่หนูเห็นบ่เห็นบ่ซุ่มเอาซุ่มซุ่มหนูซุ่ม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 หนูซุ่ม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  ปุ่นปุ่นโอ้โอ้เอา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 ปุ่นเป็นไงเลยปุ่น ปุ่นปุ่นเอาเอา โอ้โอ้เอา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  จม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 ยกโจ้ขึ้นมึงเนี่ยซุ่มมาดูซุ่มซุ่มซุ่มเวลาโอ้ย หนูหนู ไล่ไล่ไล่หยอกไล่หยอกไล่หยอกเลยโอ้โห
ตายไม่สองบาทตายไม่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องไปสมองสุวรรณครับสวัสดีช่วงอากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง สูบน้ำแต่เขาครับสูบอยู่หลุมครับพี่น้องจน จนน้ำบกครับปลาหลายครับพี่น้องด้านหลังผม ไม่ได้หาครับตอนนี้ไม่ได้เก็บอยู่
มันจะไปเฮ็ดมันห้ามไปเฮ็ดมัน
อันนั้น <laughs> หุ่น
ขึ้นมาแม่
หุ่น
จะกัดปลามึงเนี่ยปลาน่ะ
มันหยังดอกคาบรถ เดี๋ยวเผาอยู่แล้วน่ะ
ยามึงอย่าเฮ็ดมันเด้อ
เดี๋ยวเผาเอาไปเก้าเอาไปเก้า
จะกัดปลามึงได้เฮ็ด
เอาไปเก้าเอาไปเก้า
ปลามึงนี่ตัวปลามึงนั่น
เออ
อย่าเฮ็ดมันขึ้นมาแม่ขึ้นมา เฮ็ดนั่งนี่ตัวปลามึงนี่
<laughs> สวบลวดมาขั้นนี่ครับนี่นี่เขาค่อยอยู่นี่นี่
บ่ได้แม่ กูเลยมานี่เลย
นี่ให้อยู่นี่
ขังยังงูให้มันอีกเด้อ
โอ้โอ้มี
เอา อันที่ลงมากคือบ่ลงมาก
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ปลายังคือดิ้นบุว่า
โอ้โห
นี่ครับ
ปลายัง
ฮะ
เราที่สั่งให้ ผู้ใหญ่บ้านลงผู้เดียวนี่นะ
จับจับเอา
เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็บริการ
เอาจับเอา
โอ้โห
ประชาชนตัวเนาะ
เห็นปะเห็นปะนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาบ่วิ่งให้มันเลยเนาะขัง
เอา เอาเอาเอา
เอาวิ่งเอาวิ่งอันตรายเลยลูก
เอาเอา
อยู่ข้างหน้าตัวมันกันอยู่ข้างหน้ามันต้องหา
มากั้นปลา
เอาวิ่งเอามันจังส่วนได้
มันบ่ทันบกตัวนี้น้ำ
บัวยังอยู่ครับ
นั่นละครั้งน้ำเยอะน่ะมึงไหลบ่ทันน่ะ
แล้วถ้าเดี๋ยวมันอย่างนี้มันค่าจอบค่าเหนีย
อยากปวดปวดอยู่น่ะ
ขาจอก
ค่าจอบ
บ่ปวดออก
ค่าไปกวดออก
โอ้ยผู้ใดเอาระเบิดลงมาวะ
ว่ามันจะจับเตา มันหนาวเนาะ
หนาว
ทางหน้าอยู่ด้านหลัง
เออไปอย่ามาครับนั่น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 
ด้านหลังด้านหลัง
นั่นนั่น
ขัดน้ำลงอีกอยู่
เลยเขาเอาเอาขาดไปกวดพวกจอบออก
คาดถึงตัวเนาะ
โอ้เดี๋ยวลง
ว่าน้ำลงบ่ได้เลย
ปลาคือว่ามีพ่อใหญ่
หาหนู
มีแผล
นี่ค่อยๆทำนี่นี่เอาไปทำ
วะ
นี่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 
พ่อใหญ่
แต่เราก็ดูยี่หันละไม่หัน
สาคืออย่าไปขั้นไปหาหำสาขึ้นนึงโคกคุณ
ไปไป เห็นปะเอาเห็นปะ
วิ่งไม่ตายออกไหม
เห็นว่านี่นี่ชื่อ นี่นะเออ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 
หวัดมันขึ้นน้ำโคกเหรอ
นั่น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 เฮ้ยเฮ้ยจับตัวในวันโอ้
มันไปแล้ว
นี่เนาะ นี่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 
น้ำมันน่ะลึก
นี่ครับนี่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 
น้ำบ่เลิกดอกแต่ว่ามันสิจมเลิก
นี่ที่นี่
ที่โสมมัน
นี่นั่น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 ปั่น
เดี๋ยวก็จะมาหาดอกว่าถ้าน้ำบกหมดทำ
นี่ที่นี่ที่นี่
ตัวอีหลีแล้ว
เห็นมั้ยนั่นเอาไปนั่น
น้ำบกหมดแล้วมันสิขึ้นให้
เห็น ไหมเห็นไหม ปลาดุกป่ะ
ควันหัวขลอกแรก
ปลาดุกป่ะ ปลาดุกป่ะปลาดุกมันกี่ตอดเด้
เพราะว่ามันหยังเกาะ มันสิจมลม
ปลาดุกป่ะ ปลายักษ์ปลาดุก
หาได้หาเอาบ่
โอ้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 
แล้ว
เห็นไหมหนู โอ้
เอา
ได้หนูทำไมครับ
มันจังไหนกับแต่ละคนอยู่นี่ มันสิเอาขี้ตมฟาดใส่อีหลีตัวนี้ มันสิลงมานำ
เนี่ยลูกว่าเหยียดกัน
อุ้ย
ลูกว่าเหยียดลูกว่าเหยียด
เดี๋ยวก็เจ้าเขียนเก็บแล้วแล้วท่านผลสิลงไปกินข้าวกัน
นี่ล่ะ
อีหยังเลยเว้ยขูดตีนอย่าเบิ่งมันดิ้นอยู่
ดิน
มันขูด
พ่อใหญ่บ่
ขูดท้ายล่ะ
เออ เดี๋ยว เออจับเขา เอาจับ เอาเอา
เห็นบกไปนี่ก่อน
เอา ค่อยจับ
ไว้
โอ้จริงมันนี่นี่
ห้องน้ำก่อนไว้น้ำเห็ด
โอ้ย
เอ้ยนี่นี่ตาตาขึ้นไปตาขึ้นไป ตาขึ้นไป
มันสิขี้ตมเบิดอ่ะ
เดี๋ยวยิ้มให้
หมดอ่ะ
มุดล่ะ เดี๋ยววันนี้
มันสิขี้ตมเบิดอ่ะ
เดี๋ยวมันเลิกไป
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ปวดหัวเราเห็น เป็นตัวยังไง
หนู
ไปล่ะ
เห็นปนี่แล้ววะ
ลูกก็มีฮะ เห็นป่ะ
หือ
นั่นนี่
เอาไปทำ
เห็นบ่นั่น
หาบ้านนั้นเห็นป่ะทำทำจับทำจับทำจับ
นี่สินเห็นบ่ห่างมันนี่ อย่าเฝ้าจับเด้อหำเอามือส่วนใส่หัวสิสาขึ้นมันโคกมันสิบ่ได้
โดด โลดโลดโลดเอาโลดเอาโลดเอาโลด
วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งไม่เงิน
เอาโลด
ส่วนใส่ขึ้นมา
ตอนนี้วิ่งวิ่ง
เอาโลดโลดเอาเอาเอาเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเอาเฮ็ดได้เอาเฮ้ยเอาเอาเอา
เอา
เอาโลด โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
นี่ขึ้นมาแล้ว สาขึ้นพุ่นเลยสาขึ้นพุ่นเลย
ทั้งหวานนะคนด่วนเอาทั้งหวานนะคนเอา
เอาแม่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 
เอาทั้งหวานนะคน เอาโอ้
เร็ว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 
เอาบ้านวิ่ง
ลุกมาแล้วโอ้โอ้
อย่าเอาไปขึ้นไปอีกครับ
สาขึ้นสาขึ้นนะนะ
ปัดขึ้นไปทั้งทั้งพุ่นปัดขึ้นพุ่น ปัดขึ้นไปอีกมันสิไปยังน้ำบ่ยับเออนั่นล่ะ
โอ้
ไปปั้นใส่พุ่นเลยบาดนี่
โอ้ยน้ำไทยน้ำไทยคนไทยน้ำไทยน้ำไทยน้ำไทยจริงคุณจริงตอบเต็มเลย
ไปปั้นใส่พุ่นเลย เออ
จริงคุณจริงคุณเอา ปาด
เอาใส่นี่บ่ เฮ้ยป้าเมื่อได้บาดนี่
ยกโชว์
เมื่อได้บาดได้แล้ว
เอา
เฮ้อ
ขิม
เอา
เมื่อ
กันแนวนี้
โอ้โหตอนตอนเถอะวะ
มันซ้อนแล้วเมื่อได้บาดนี่ได้มันเป็นกระสอบแล้วเมื่อได้
อย่าง
วันยังมึงเห็นอยู่ไหมตอนนั้น
ว่ากูเห็นแต่ยีตรงโขกกูบ่ได้สังเกต
โอ้เร็ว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 
นั่นนั่นนั่นไปไปไปมันสิลงน้ำมันสิลงน้ำเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  เร็ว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 
เร็ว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 
เอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาเอาวิ่งวิ่งทำทำวิ่งทำ
ท่านยัง
โอ้
วิ่งเอา
มันมุดกิน
นั่นนั่น
วิ่งมีมาวิ่งก่อน
เอาไว้ใส่ระวัง
เอาไว้หันเราไว้หันก่อน
ธนา วิ่งอยู่พี่ เอาก็ยังว่าวิ่งมีวิ่งมีอยู่
บกกันบกสิลงอยู่จังไง
มันบก
ไม่ถูกเลยก็ตา
เดี๋ยวใช่
อุ้ย
ไอ้บุญ
แต่ไม่ให้หน้ายามอย่าไปอีกอย่าไป
เอาพ่อปลาตัว
เดี๋ยวก็สิไปหากระติบข้าวมาตำบักทั่วมาสู่กินเด้อ
อีกนะ
มากินมากินปลากระเพราตัวมันจังแซ่บ
พูดพูดพูด เอามามาเข้าเนี่ยทำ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 วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย มานำให้เดี๋ยว
พยาบาล
ซุ้มมาหัวซุ้ม
ครับ
ข้อยสิเข้ามาตำบักทั่วมาสู่กิน
เอาหลอด
ครับผม
นี่นี่เห็นบ่หัวพี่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 
ผมว่าจะข้าวกันมีน้ำกินหรือบ่อยู่นี่
ยังไหนอยู่นี่นี่ตัวตัวนึง
จังหวะ
ก็ยัง
บ่น้ำมาบ่ถึง บ่น้ำมาขวดเดียว
ตัวเดียวบ่
บ่เอาน้ำมาอยู่
ฮะ
น้ำมาอันเดียวน่ะ
ค่อยค่อย
เดี๋ยวขโมยมันเฮ็ดก้อยนะเดี๋ยวว่า
ทางเอาสิทาง
เขาเด้อ
เอาสิ
โอ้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 บ่ได้บ่ทำไปหาน้ำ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 
รอดรอดแล้ว ไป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 ก่อน
ถ้าในตีแล้วนะก็อย่าบ่คอยอีกเด้อ
เขาสองโมงอะกินข้าวกินยากัน
ไปครับ ค่อยๆฟังค่อยๆ
สิมาไหม บ่ได้
นั่นนั่นอยู่หม่องแล้วนายย่างไปก็มี ย่างตรงไป
ได้
ตรงไปนะไหนอยู่หั่น
หาเม็ดเลยป่ะ
เดี๋ยวค่อยๆย่างเด้อค่อยๆย่าง
มา
แล้วสิเห็นหลังมันอยู่เห็นหลังมันยัง
มาหาเม็ดแต่หาเม็ดอยู่เนาะ
เงียน
เดี๋ยวไปใกล้เด้อย่ามาทางนี้เด้อ
เดี๋ยวมากันนะเอาเลยต้วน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 เฮ้ยโอ้โหเก่งเก่งเอาพี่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 เงี้ยเอาวิ่งเงี้ยเอาพี่เอา
ข้าวเด้อ วนไปทางคนอย่ามาใกล้ไฟ
เอาเลยไก่ยกหาเม็ดอยู่เอา
โอ้ยขาเม็ดพุ่นละ ยังดอก
เสือ อย่ามาใกล้ไฟเด้อหามไฟจะดูดเด้อ
ครับ
จะพ่อไปได้ลูก
ว่าหนูเห็นว่า เอ้ยเป็นไง
ยกเร็วค่ะ
เออเอา
ไม่หนึ่ง
เอาเอาปลาสลิด เอาวิ่งก็ได้สิ
โอ้
ทุกคน
ยิงไปขอน้ำผู้ใดมาคือเป็นหลักเก็บมาจากแก่ๆ
ค้างได้ละ
ฮะ
ครับ
ได้ละ
ก็ยังก็ยังล่ะ
ปลาคอใหญ่
เฮ้ยบ่ค่อยไงโอ้ยกไอ้พี่น้องพวกนี้หุ่นยกยกหำยกยกค่อยๆจม ค่อยจมค่อยๆจม โอ้ยจมบ่เด้อ ยกพี่น้องพวกนี้หุ่นโอ้
เรียกกระตก
หุ่นเอาพี่ครับเอาพี่เอาพี่เอาพี่
ไม่ใช่
เอาพี่
มันเอาพวกเขาข้างในพวกนี้นะ
น้ำหมกคักไอ้น้ำความหมกคักกอดไปเรื่อย
ทำยังไง ไป
ว่า
โอ้โอ้โอ้
สายมันยาว
โอ้โอ้โอ้ โอ้เห็นบ่ดู โอ้ย
โอ้ยเผ็ดน้ำ
ลงยูทูบดิลงยูทูบ
ว่าเห็นบ้านเนาะ
พยาบาลลงไปใกล้ๆหนูหนูมาเป็นยังหนู
โอ้ย ฮะ โอ้ยไก่ตัวฮะ
ปุ่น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 เห็นบ่หนูเห็นบ่เห็นบ่ซุ่มเอาซุ่มซุ่มหนูซุ่ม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 
โอ้
ซุ่มหนูซุ่ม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 
ไปคิดตัว
ปุ่นปุ่นโอ้โอ้เอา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 ปุ่นเป็นไงเลยปุ่น ปุ่นปุ่นเอาเอา โอ้โอ้เอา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 
ถอนถอนปะถอนปะ
เอา เอา
ถอนกันปะ
ไป
ถอนปะปะ
เดี๋ยวจังไง จังไงกัน ได้บ่หามได้บ่ ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่ซุบนั่นนี่
ยัง
มองโลกกันนั่นแม่นว่านั่นแม่นอยู่บ่
ลูกหลานจะพ่อเขาเป็นรักใกล้รักษมีเลยนะลูก
เออไกลอยู่ดอก
อันตราย
ไกลอยู่ดอกเอาเอา
โอ้ฮาน่า
เอาเอาเอา จมไปห้ามจมค่อยๆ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 จมจะจับแห้งค่อยๆค่อยๆจมค่อยๆจม เออเออเออละโอ้โห
เขาน่ะ
ขัง
เอ้ย
ใส่แยงก่อนทำน่ะ
เอายกยกพี่น้องโชว์บางแง่ไปใกล้ไปไปยังไปยกกับพี่น้องโชว์บางแง่
เห็นบ่ล่ะ นั่นน่ะใส่ถุงแยงก่อน
เอาจับตายกมาขึ้นเพิ่นบางแง่ตัวนี้ฮะ
ขัง นั่นน่ะใส่ถุงแยงก่อน
เออเออเออเอาว่าหน่อยจับจับจับจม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 ยกโชว์เพิ่นบางแง่ตุ้มมาดูตุ้มตุ้มตุ้มเวลาโอ้ย ดูดูจับ
นี่ได้ไหมบุญอ่ะ
แม่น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  เนี่ยโอ้ปตะเลียตะเลียใจกันเนี่ย
เราไป
เนี่ยมาครับปลาวันนึง ไทยไปยังที่ไทยด้วยนั่นนะครับไปรอดนั่นนั่นนั่นโอ้โหเก่งของเราข้าป่าไปเลยทันหมดอ่ะ
เฮ้ยชิไม่จับชิไม่จับ
ไปไปเอามันไปเอาไปเอามัน
จับ
มาเก้าเก้า ไล่ไล่ไล่หยอกไล่หยอกไล่หยอกเลยโอ้โห
ตายไว้สองบาทตายไว้สองบาท
ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยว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 คุณเอาคุณคุณอยู่ข้างในมัน เดี๋ยวมาให้มาให้ เดี๋ยวจะไปห้องน้ำ
ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยได้บ่ได้บ่
พี่พี่พี่มาตั้งพี่
ได้แล้ว
เอายกยกไอ้เพิ่นพวกนี้ ยกกันจับออกมายกไปในถัง ยก
เดี๋ยว
กูปิดไฟไปแน่หนูไฟ
อืม
โอ้โห สูงเลยว่ะ เพิ่น
อืมล่างเลย
ไอ้วิดีโอ เอาใส่เอาใส่บัตรเอาใส่
อุ้ยอุ้ยเกือบ ได้
ใส่นี่ใส่นี่เอาใส่คุนี่ใส่คุไง ตัวนี้โอตัวน้ำหาเมื่อกี้นี่
แม่น
เอาเอานี่
พวกตำมาดิพวกมีตำบ่
ฮะ
พวกตำมา บ้านไว้เด้อ
โอ้เอาไปทำไปทำฮะ
ถอดปลั๊กแล้ว
ผมเขาเดี๋ยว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  ถอดปลั๊กซะหนู
ถอดไหม
ไปทางย่างไปทางหุ่นตัวกัน
บ่โอ้
ย่างไปทางหนาหุ่น
ไอ้วิดีโอ
พระเจ้าไปแวะเนี่ยเจ้าเห็น หุ่นไปทางหุ่นไปทางหุ่น เออ
คุณอ่ะคุณลุกนะ
หนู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 ซูมมาหนูซูมมาซูมมา
ยิงอยู่
ว่าบ่ค่อยใหญ่หุ่น
มันต้องใส่เห็น ยิงส่วนเอาได้หนู
ซูมมาซูมมา
ยิงกับยิงกันส่วนเนี่ย
ซูมมาเอาครับเอาเอานั่น
มันก็ออกเบิด
โอ้มันลบไปเครื่องอยู่ตัว
มันก็ยิงตัดขาด
ยิงยิงยิงไปบ้าน
ที่ไหนวะ
โยนมาที่ละ
ไม่เห็นเนี่ยทำมัน
โอ้โยนมาโลด
นี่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 
มือหา
โอ้โอ้โอ้ เอายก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 ยับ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  ยับ สองมือสองมือสองมือ
แต่วิ่งเงินขาดเท่าไหร่เงิน
สองมือโอ
วิ่งนั่น
้ คุณเอาได้นี่ได้นี่ นี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวไป
พุ่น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 เอา
เอ้ยที่ใส่ยิน ตัวบ่ใหญ่หนึ่ง โอ้ย
เดี๋ยว
ปีนึงมันว่าจังถูกที่หนึ่ง
แม่นอยู่แล้วเดียว อยู่นี่น้ำน้ำมาผ่าน
เทียงเลยป่ะเออเอาเอาเอา
มันบ่เจียนเคยอยู่มันเจียน
ไปแยกกัน
ทางในตีน้อยหน้าก็มี
นั่นบ่
หน้าหน้ามองน่ะ
เจียนตอนนี้บ่
หันไปอีกหันไปทางพุ่น ทางพุ่นเห็นบ่
มีมีกระทะเดียวเหรออันนี้มีไหนนอน
ปล่อยลงมา
เดี๋ยวไปล่างพุ่นละ
มีน้ำล่างอยู่นี่ฮะ
ไปล่างพุ่นละ
มันก็ไปได้ยืนบ่
ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านที่ไปทางนั้นเด้อ
อุ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
อย่าง
ไปห้อนกับเซาเด้อเพราะว่าแถวนั้นเกี่ยวเฮียยอดเหยียบเกี่ยว
อุ้ย พ่อสิ
บ่
แม่นแม่นครับ
โอ้ยมันบ่ย่านเกี่ยวครับเกี่ยวบ่ย่านได้กินกูดอก
ว่าได้หานะไม่ห้อนกับเซาครับ
เดี๋ยวไปกดให้แน่กดให้แน่เกี่ยว มันบ่ย่านดอกครับเกี่ยวนี่
นั่นก็กวาดไปโดดครับนั่นไปหนาไปโดด
กดไปเลย
เกี่ยวเขาอะ
โอ้ยเกี่ยวนี่นี่ละ
เกี่ยวอันพระเจ้ามาเฮือบ พักเห็นไหม
โอ้มัน
มันเฮียบ้านนี่ที่แถวนั่นนะครับตะนาละ แต่ว่ากันง่ายจวดไปเขาถือมือเขาอยู่ดอก เป็นไงครับ
อย่ากวน
มันอยู่แถวนี้แล้วเกี่ยวแถวนี้
อย่ากวนประสาท
อยู่ฝั่งนี้
เลยตัวนี้
โอ้ย
คุยเองเลย เอา เอาคำเดียว
ขัง
นี่ครับ
ลงลงเลยขัง
โอ้ลม
ลงเลย
โอ้
ลุยกูเด้
ใส่คู่เลยใส่คู่เลยใส่คู่เลย
เบิ่งบ่ลงจักเที่ยนี่นะ เฮ้ย ตามเอ
จมเอาห้ามจมเอาจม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 กลางตัวมัน
้ย
จมกลางตัววางปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ยัง
พัดสายขึ้นไปสายขึ้นไป เออเพื่อละ
น่าจะยิ่งป่า
เห็นบ่หนู เออจบจมหัวหน้ามึงก่อนจมแล้วก่อนเนาะ
ยันปานนี้มันหมดบ่ลงเด้อ
ยกใส่กล้องแล้วก่อนหุ่น ยกใส่กล้องจมจมยกยกให้ชิงมึงเลยก่อน
ไปก็เห็นอยู่ตัว นี่แหละมันจะอยู่ในบวกเดียวนี่บวกกันละ
ยกชิงมึงก่อนหุ่น เห็นบ่หนู
มึงมีไหม
เออเพื่อละเอ้ย โอ้โห
ผมเนาะเด้อ
โคตรไปเลย
นี่ หน่อย
หนู ก็จะดิดไปทอดกินยำโมมีแซ่บอยู่หนูเอาอยู่บ่
ผุดมันเรื่องหมุนอยู่ในผุดปลาไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่ไหมคือไรเนี่ย
โอ้โหโอ้
นี่แล้วนี่นี่นี่แล้วปลา
เดี๋ยว
หมุนอยู่นี่
ครับครับมาหนูหนูหนูปวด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 
เสียงนี่คือตัวนี้เนี่ย
โอ้จับเอาจับเอาจับจับโชว์ให้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
จับโชว์จับโชว์
ว่ายังตอดค่ะ
ยังล่ะ
หมูยังก็ยังหนุ่มๆอยู่ค่ะใบเบิ้งมันดี
วางวางวางไว้วางไว้ยกยกยกสองมือ วางไว้ปวดยกเตือนโอ
โอ้ยหนู้
ยเดี๋ยวเหรอวะที่ เดี๋ยวเรา
ตายไว้สองบาท
นี่นี่นี่ถืออยู่ถืออยู่
เออเออ โอ้ยกเตือนยกเตือน ปวด ปวดปวด
ไปแล้วไปแล้วตัวนี้
ยกยก
ขังขังข้างหลังอ่า
ยก
มาโลดมาโลด
โอ้เนี่ยว้าเย็นเย็นโอ้โห
ยังไม่เจ็ดบ่
เอาไปใส่บาทนี่ยกไปทางเนี้ยทางไหนล่ะ
เห็นบ่เอียน
เห็นบ่
เดี๋ยวคนต้องคนเห็นบ่เอียนไง
เห็นบ่ เย็นเย็นโอ้โห
นี่ก็ใหญ่โพดเว้ย
ไปทางหุ่นโยนหุ่นดิ ปล่อยมันโยนหุ่นรถปล่อยมันรถ
โอ้
โอ้
วืด นี่
นี่ ต้มกับกล้วย ยังไหลอยู่ป่ะเราไม่นั่งหือ
ฮะ
เราหือเนี่ย
โอ้ ข้าวป่าคน
โอ้ยรุดเลยคู่ไป
นี่ก้อยเราบ่
เอาเดี๋ยว
ปักก้อยเลยบ่ป่ะ
ยังไง
ไปแล้ว
ไป
เห็นปะ
โอ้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 
เอาไหมเอา
ทันบ่หนูทันบ่
เออนั่นแหละท่านมีดอกบัน
โอ้
เขาแล้วโอ้เขาเยอะ
ปวด
จกอะไรหรอกว่าไง
ตีหลังตีหลัง
ดอกมันเหลือ
อะไรเดี๋ยวครับเอาได้ครับเอาได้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 เอ้ยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่จมไปยังไง
โอ้โอ้
อย่างนี้
ซุ้มหนูซุ้มซุ้มซุ้ม
นี่นี่จะมีกระดูก
โอ้อันตรายกับกระดูกหนึ่ง
โอ้บ่ถือครับบ่ถือพี่ จมเอาหนูทำจมเอาจมเอามือจมเอา จมเอามือจมเอาได้ปะ
เออ
หางไปหาง
จมเอาจมเอา
อ่าแค่นี้ตัวนี้ ใส่ดีครับใส่ดีครับ
หาคน
โอ้โห
หลายคนเลยน้ำไม่น้ำพร้อม
เอาเอาอันนี้ขนาดร้อนนี่แม่ขึ้นมา
เออ
เอาใส่ชอบเนี่ยครับใส่ชอบเนี่ย
ยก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 กันเพิ่มกันทำยกกัน
คอคอ
ยกกันยกกันเดินเห็นว่าหาหนู
ดิ้นมือ
นี่มันหมุนเข้าไปอยู่หลายตัวอยู่
อ่าเก่งเลยวะ
ใส่สอบใส่สอบใส่สอบของนี่
นี่นะ หมุนอยู่นี่เนี่ย ตาน่ะ
เอา เออไปบ้าน
เก็บหัวโผล่ขึ้นมาเลยจี
ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมหมู่บ้านวันนี้นะ
โอ้ยจะดิ้นหนักเลย
บางบางเลยบางบางเรือบ่ยัง
บางเอาบาง
เรือวันนี้บ่ยังบ่เททิมดอก นะครับ นี่เน็ตก้อยแล้วบ่
ลมลมลม
ค่อยๆแล้วมาดูว่าอย่าไปจับมันเด้อ
เอาจับไปดิ
ค่อยๆเฮ็ดไปจับมัน
อันนี้
อันนี้พอนะครับ
ที่ไหนจะ
โอ้ย
เด็กกุล่า
แก้หนาว แก้หนาวแก้หนาวให้รถโอ้ยยังแก้หนาวเดี๋ยวไปตัดต่อออกเอาผู้ใหญ่บ้าน ตอนเรื่องเราว่าว่าว่าลงดอก โอ้ยอยู่คุหนึ่งเครื่องคุเลยป่ะ
พ่อขังคือกินได้บ่ผสมได้
ฮะ
พ่อขังคือกินได้บ่ผสมได้
ได้กว่า
พ่อขังคือกินได้บ่ผสมได้มันบ่แสบคอบ่
บ่เลยนะมันนั่นร่างวัดจ้ะร่างไข้วัด ถ้าเป็นไข้วัดเป็นไอกินเป๊กหนึ่งก็พอ อันนี้กินตลอด
เฮ้ยได้กิน เฮ้ยบ่เป็นยานี่หว่า
เอามาก่อนนะมันจะบดกันกู
โอ้ยบ่ถึงครับไปพูดอีกอ่ะ
มันก็แม่นวะมึงนี่
เอาใจกินถึงใส่
กินเข้าไปแล้ว
บอกมากินเหมือนดอกเอาเดี๋ยวนี่ลงไปเยอะลงเยอะ
งานลงกินหมดเลย
บอกเดี๋ยวคนเอาเหอะลงอีกอยู่
เอาไปละ
น้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดใครอยู่นี่
น้ำมันถ้าผมไปหาอยู่ข้างไก่
นี่เดี๋ยวจะไป น้องขึ้นอยู่กันพามีก็คอใหญ่อยู่ในหลุมนี่ อยู่ในหลุมนี่แล้วก็คอใหญ่
โอ้ยสนาแค่
ใช้ใช้คู่ทำใช้คู่ใช้คู่ คู่นี่ครับ อ่าเขาย้อนแม่นอยู่ก็ พี่เขาไปไง มันก็ได้จับ โอ้ยนี่แหละเขาไปไงแถวนี้แหละ
หาว่าเห็นเลย คุณตัวนึงตุ๊ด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 
ติดตมไม่สีมันหาไป
ได้แล้วพี่โต อุ้ยอุ้ยเห็นของไงล่ะ
ไหนล่ะไหนล่ะ
จะเกิดบ้าน
ใช่ไหมทำใช่ไหมเขาใหญ่บ่
งาน
คนนี้ล่ะ
คือไหน โอ้เฮ้ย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  เออเออข้างหลังข้างหลังครับ ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่เห็นบ่ ข้างหลังนั่นนั่นนั่น
เลือดออก
โอ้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 เต็มตาเลยว่ะนี่ โอ้
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เดี๋ยวนะเขาที่ซุ่มบ่
ปลาดุกมันอันตรายดีเด้อปลาดุก
เอา
เซ็ต
งุมมาเลยงุมมาเลย
ใส่มือเขาปัด
งุมมาเลยงุมมาเลย งุมเลยงุมเลยงุมมาเดี๋ยวมา
ห้อยดี
เห็นล่ะ
นี่คือปลาดุก
เห็นบ่หนูเห็นบ่เห็นบ่
เลยงุมเลย
หนูมันมาทางพี่
ขนาดเศร้าไปซื้อใส่มือ แดงครึ่งครึ่ง
โอ้ยเรื่องมาแม่น
เดี๋ยวทำเลยนะ
เรื่องมาแม่นเด้อคนโอ้ใส่เหล่าแล้วเนาะ
หนูเอาหนู
คนใส่เหล่า
เอาครับ ยกไอ้พุ่นมาไงผมยกไอ้พุ่นเนี่ย ใหญ่ใหญ่เปิดเปิด
ไอ้จักตัวอยู่นี่ปวดใหญ่อยู่ เอามาใส่ถังพี่ลูก
เอาใส่ถังไอ้พุ่นเนี่ย
ถังใหญ่พี่ลูก
ครับเหยียบลงนึงฮะ ครับคือพ่อลงนึงฮะ เหยียบบ่ โอ้
หมาป่าหมัน
มันบ่หากินมันบ่
อยู่ในหลุมนี่แหละ
ล้างล้างก็ได้ไปอาบบ้าน ครับป่า ป่าไหลครับ ล้างป่า ปลามีตัวใหญ่
ไป
หืม
ไปยัง
ปลาคอใหญ่
ปลาคำ
คอใหญ่
ปลาคำ
เอ๊ะปลาเข็งปลาเข็งมีปลาเข็ง ปลาสลิด ล่างก็ทำ ล่างตัวล่างตัว ใช้ตัวที่เอาให้ บ่ปลาคอปลาคออยู่นี่ออกแล้วบ่
เอาเป็นใส่ขัง
มีปลาอย่าง
ทางไงพูดน้ำกันแล้วเออ
ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกทำปลาดุก
แล้วปลาดุก มัน
อืมเข็งปลาดุก
เขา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 
ว่านางฟ้าตัวหำเอิ้นปลานางฟ้า ไปหนาววะหนาววะหนาววะหนาวเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ โอ้นี่ลูกไส้นะครับ <laughs> ลูกไส้ เออเก็บปลาเก็บปลาแล้ว <laughs> คันเป็นคันวะอุ้ยคันเป็นคันเลยคันปลา คุณ ได้หลายอยู่ถือว่าได้หลายครับยังเก็บบ่อนหมดอยู่ตอนนี้ คุณปลาคอมีพวกนี้ใหญ่เลยตัวรถเกือบสองโลตัวนี้ โลครึ่งมีแล้ว คุณโลครึ่งสองตัวโลครึ่งมีแล้ว
ตามตัวเลย
สามตัวสามตัวอืม ครับปลาสลิด
โอ้ย
ยังเก็บบ่อนหมดนะครับ
เครื่องนึงเขาเก็บเครื่องเดียว
อ๋อเก็บเพิ่งเดียว โอ้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีเหี้ยตีเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหำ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 จมเนี่ยหำจมจมจมนี่นี่นี่จับจับตัวนี้ตัวนี้ไว้ตัวนี้ไว้ ตัวนี้เข้ามาเออจับตัวไว้เออนั่นละเออ
เดี๋ยว
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกออกนี่ปลาดุกนี่
ดุก ปลาดุก
อันยัง
ตันก่อนตันก่อน ตันก่อนหนาว อืม โอ้ย ไงเลย หลาย คัดเลือกปลา
หัวปู
หัวปู เดี๋ยวที่ใส่สอบใส่ถุงให้
โอ้ยล้างถังมาเนี่ยนี่น้อยก็ได้
ใส่สอบใส่ถุงให้หลายครับ ครับยังเก็บบ้านเหมือนครับพี่น้อง คนตาก็เอาบักแตงมา บักแตงให้นะ <laughs> ให้หนูสุกแล้วบ่หนู สุกแล้วบ่ ฮะ ใส่เบิ่งกันนะ โอ้ไปเก็บอองทีเลยมันโดนขวนแล้วบ่เออเออให้เก็บโดนขวนเก็บเอาไปกินเนี่ยอยู่บ้านเอาบ่อยู่บ้าน อยู่บ้านเอาบ่
ยังไม่ได้เอาเลย
บ่ได้เอาสวัสดีพี่น้องทางบ้านแล้วกันเนี่ยนี่ เออสวัสดี
ฮาน่าเปลี่ยนเสื้อผ้า ฮาน่า
เปลี่ยนใส่เสื้อบ่เปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนบ้านเลย